Revealing area.
เฮ้ยไอ้ที่นี่มันคมนะแชมเบอร์อะมันมันโหดอยู่นะ
แทงเฮียอะไรมีแต่ทองมีแต่เพชรเย็ดแรปอย่างกากมึงอย่าเก๊กใช่มึงอาจจะหล่อแต่ว่ากระดอมึงอะเล็กเย็ดแม่ลองเอาสไตล์พวกกูไปแอค
โดนกูพอดี
ปาดเข้าเลนในโค้งสุดท้ายเหมือนกับแซบทำแรปเปอร์ใส่แว่นตกท่อเหมือนกัน
กดผีชัดอยู่แล้ว
Spike down mid. พันชนกันพันละวันและกูไม่สนไอ้พวกที่สองถ้าเป็นพยองเป็นเจ้าพลังทำไมถึงต้องให้สั่งให้สอนเพราะในสมองไม่ยอมจะจำว่าเรคคอร์ดกำลังฉลองไอ้พวกจะบอกมันควรจะฟังกูแค่อยากด่าคนพ่อคนแม่พวกกูไม่
You will not kill my ally.
One enemy remaining. ทำนองเอื้อนในแต่ละลำแล้วก็เอาเงินไปเพิ่มให้น้องอย่าให้มันฟ้องว่ามึงระยำอ้อขอโทษทีที่ผมกวนส้นตีนเพื่อนผมแม่งก็กวนส้นตีน
แม่
Last player standing.
เพื่อนแม่งก็กวนส้นตีน
Spike down A.
เรื่องไม่กวนส้นตีน
One enemy remaining.
ว่าง กวนส้นตีนข้างบ้านแม่งก็กวนส้นตีนไม่มีใครจ้างให้ออกมากวนส้นตีนเรามันเด็กบ้านบ้านเด็กกวนส้นตีนอารมณ์ไม่ดีอย่าทะลึ่งคุยมึงอย่าเพิ่งไอ้เย็ดแม่เอาไว้เจอกันซึ่งๆต่อหน้าละคอยดูไอ้ตอนกูว่ามึงอย่าอึ้งพูดดีๆด้วยแล้วทำเป็นขึ้นบอกไอ้รักกันเดินหน้าไปไกลๆก็ดีไม่ต้องเจอกันบ่อย เพื่อนกินดูไม่ค่อยอร่อยเพื่อนรวยๆถอยๆกูก็มีแต่ว่าไม่อยากจะมีใครก็จะต่อยแล้วก็ตี
เฮ้ยดูมันทำอะไรอะ
อย่าเพิ่งกวนส้นตีนมีเรื่องให้ซีอย่าเพิ่งกวนส้นตีนไม่ใช่เพื่อนเล่นอย่ามากวนส้นตีนพวกกูจะเต้นกันแบบกวนส้นตีนอารมณ์ไม่ดีอย่าเพิ่งกวนส้นตีนบ่าไม่มีซีอย่าเพิ่งกวนส้นตีนเด็กปากดีอย่าเพิ่งกวนส้นตีนไหนมาเตะปากทีได้หน้าส้นตีนใครเขาก็รู้ว่ามึงไม่ค่อยจะไหวและไอ้เซลล์ในสมองมึงก็ไม่ค่อยจะไหลต้องไปบอกคนที่สองที่
Enemy remaining.
มึงปวดที่มึงหลอนหันหัวนอนไปที่ไหน
Last player
ชอบยอมแพ้เป็นนิสัยผมที่มันขั้นหัวไว้กันการที่ไหล ไม่เห็นต้องทำ
เฮ้ย
แล้วก็ไถสนตาพายเอาไปแทงถอกถอกถูแล้วก็ไถเย่ไม่ค่อยพากเพียนแต่สึกเป็นเซียนลงคำปล่อยรับเนียนเนียนไปเยี่ยมเยียนคนดำกูส้นตีนและเกรียนมันเป็นกูเกรียนกงกรรมบางคนสิบแปดบวชเรียนยังไม่เสถียรทรงธรรมเขาว่ากูเฮียและเป็นคนดื้อคนรั้น พอเปิดให้โหวตทำไมมีคนลงซ้ำไม่ต้องมีชื่อในชั้นแต่ว่ามีชื่ออยู่บนชั้น rapper of the year ฉันพวกมึงกองไว้ตรงนั้น Yeah, that's true. I never had a big hit.
One enemy remaining.
I always wonder why you try to keep up with this shit. Then big man by your mama lipstick. You should watch her because she had a big clit. Excuse me,
One enemy remaining.
your business. Did you have a minute? I will tell you what it is. Your dad live and feeling great with this bitch because your mama pussy not that delicious. กูมีอีกสิบกว่าชีวิตที่ต้องเลือกต่อให้กูล้าให้กูล้มแล้วก็เลือดเราไม่ฆ่ามันก็ฆ่าโลกมันเย็นแล้วก็เยือกเลยเข้าใจธรรมชาติบางชีวิตก็ต้องเชื่อแต่เกิดเป็นคนสีในสัตว์มันต้องเลือกสร้างถิ่นและฐานก็แค่ทิวไม่ต้องเทือกประชาชนใช้ความเชื่อไม่ใช่เชือกรัฐบาลหน้าส้นตีนให้พวกกูไม่ได้เลือกอารมณ์ไม่ดีอย่าเพิ่งกวนส้นตีนมีเรื่องไม่ดีอย่าเพิ่งกวนส้นตีนไม่ใช่เพื่อนเล่นอย่ามากวนส้นตีนพวกกูจะเต้นกันแบบกวนส้นตีนอารมณ์ไม่ดีอย่าเพิ่งกวนส้นตีนบ่าไม่มีซีอย่าเพิ่งกวนส้นตีนเด็กปากดีอย่าเพิ่งกวนส้นตีนไหนมาเตะปากทีได้หน้าส้นตีน
One enemy remaining.
Message sent. Omen killed.
บอดแฟดมันไปแล้ว
Last player standing.
เฮ้ยแชมป์
Did you get this?
มันหมดตอนนี้นะ
Find you.
อุ้ย
Reloading.
Yeah ลงมาจากเทสลาเขาว่ากูเป็นเอเลี่ยนแต่ที่จริงกูหายมากกว่าเอเลี่ยน Yeah two phones กูเอาไว้คุยกับเพื่อนแล้วก็แม่มึงอย่าว่ากูไม่ serious เอ้ย I got a strap and she a net เธออยากจะได้กูมัน serious เอ้ย She said the difference and furious I fuck her then I disappear ผู้คนจะมาบอกว่ากูเฮียและกูเฮียแล้วทำไมมึงต้องเครียดตั้งกูมันสู้แต่กูเตี้ยกูเหมือน chandelier แฟนมึงเข้ามาเลียพวกมึงไม่ได้รวยจริงๆแล้วมาเงินแม่มึง
One enemy remaining.
แต่วันในวันสวยมึงจริง กูมองเห็นที่อยู่บนหน้ามึง มึงอยากได้ connect แต่ไม่มีเคเบิลโว้ให้มึงอยากพังอยากฟังเมโดโว้เพราะมึงไม่ได้ทำไม่ได้เซโซกูจะทิ้งไว้กลางทางมา potato โอ้กูโดดขึ้นบนรถ โฟร์ ดี แม่งอย่างลึก ถ่ายรูปแฟนมึงเก็บไว้เป็นที่ระทึก ตอนที่โดมเห็นแต่โชว์กูบอกฮึบฟรีสไตล์หน้าไม่กูอะเมากูไม่นึก กูนั่งมากับ G ส่วนตัวกูชื่อว่า J U N O G cause you speaking on my name They don't really know me I'm insane พวกมึงไม่เคยลองเพอก็เซ็ตแล้วก็แซน And bitch I'm the baddest แต่ก่อนกูมี brick เคยซ่อนไว้อยู่ใน mattress yeah และมึงบอกมึง savage และพอถึงเวลามึงไม่กล้ายอมรับ address เพราะกูไม่อยากได้ smoke บอกให้รู้ไว้ว่าหัวใจกูมันโค And I know กูรวยด้วยตัวเองไม่ได้โม ตอนอยู่ภูเก็ตกูนั่งจี๊ป yeah กูกลับมาที่กรุงเทพกูอยู่ในเบนซ์บีบบีบ yeah อยู่ในทางด่วน I be speeding กูขับโคตรแล้วกูลืมตัวว่ากูกีกินฮะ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 เขาบอกกูคือตัวปัญหา เขาบอกว่ากูเป็นคนไม่ปกติเป็นคนไม่ดี กูจะบอกให้อีกที fuck your manda and fuck your บิดาเขาบอกว่ากูไม่มีปัญญาจะหากินเพราะว่าความคิดกูธรรมดาอ่ะแล้วกูรวยด้วยตัวเองไม่ได้โม้เย็ดแม่กูจะทำให้เห็นกับเรา yeah ลงมาจากเทสลาเขาว่ากูเป็นเอเลี่ยนแต่ที่จริงกูหายมากกว่าเอเลี่ยน yeah two phones กูเอาไว้คุยกับเพื่อนแล้วก็แม่มึงอย่าว่ากูไม่ serious เอ้ย I got a strap and she a net เธออยากจะได้กูมัน serious เอ้ย She said the dick fast and furious I fuck her then I disappear ผู้คนจะมาบอกว่ากูเฮียและกูเฮียแล้วทำไมมึงต้องเครียดแต่กูมันสู้แต่กูเตี้ยกูเหมือน chandelier แฟนมึงเข้ามาเลียพวกมึงไม่ได้รวยจริงๆแล้วมาเงินแม่มึง แล้ววันในวันสวยมึงจริง กูมองเห็นที่อยู่บนหน้ามึง
One enemy remaining. Thrifty. One enemy remaining.
Get out of my way!
วัดปลาวัดปลาวัดปลา